วันหนึ่งในป่าใหญ่มีช้างน้อยชื่อบัวใจกล้าหาญไม่เคยกลัววันนั้น เธอออกเดินทางตามหามิตรภาพ ใจเต็มไปด้วยความหวังช้างน้อยเดินไปตามทางที่มีดอกไม้บานสะพรั่ง เธอเห็นเพื่อนใหม่มาเป็นเพื่อนชื่นบาน บัวพบกับนกน้อย ชื่อฟ้าบินมาแวะเวียนชวนกัน ร้องเพลงหวานทุกเสียงไปถึงฟ้าสองเพื่อนร่วมสร้างความฝัน โรยรอยยิ้มทุกทิศทาง ฟ้าเอ่ยบอกว่า มิตรภาพช่างงดงาม เดินไปต่อพบกับเต่า ลายจุดน่ารักชื่อว่า เต่าตัวน้อย ขอยืมคำพูดอันมีค่ามาช่วยแนะนำทางในป่า บัวและฟ้าร่วมมือช่วยเต่าเพื่อนที่ดีช่วยกันให้สดใส การเดินทางสนุกสนาน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะบัว ฟ้า และเต่าช่วยกันผจญภัยไปยังน้ำตกใหญ่ พบเพื่อนใหม่อย่างปลาแหวกว่ายสร้างความสุขและเสียงร้องขับกล่อม เมื่อค่ำคืนมาถึงเสียงเพลงยังคงกระซิบบัว และเพื่อนนอนใต้แสงดาวกระซิบฝันเรื่องมิตรภาพ แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่คืน แต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ตื่นเช้าขึ้นมาบัวเห็นเพื่อนใหม่ รวมตัวพวกเขาแสดงความรักอย่างง่ายดาย มิตรภาพที่แท้จริงไม่ต้องการคำพูด ทุกสายตาเต็มไปด้วยแสงสว่าง วันต่อมาบัวและเพื่อนวางแผนช่วยสัตว์ในป่า สร้างความมั่นใจและแสดงความกล้า การทำดีทำให้หัวใจเบิกบาน และเพื่อนๆพร้อมจะสนับสนุนกัน บัวนำเพื่อนๆไปช่วยหนูจิ๋วที่ตกหลุมทุกคนร่วมมือร่วมใจ จนหนูได้วิ่งเล่นอีกครั้ง มีเสียงหัวเราะดังไปทั่วป่า ทุกคนรู้ว่าการช่วยเหลือสร้างความสุข เมื่อวันเวลาผ่านไปความสนุกยังคงลอยอยู่มิตรภาพที่สร้างไว้ยิ่งใหญ่บัว และเพื่อนๆคงรู้ดีว่า ความรักและความสุขไม่เคยมีวันจาง จบการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่แต่เรื่องราวยังไม่จบลง มิตรภาพคือสิ่งที่เรารักทำให้เราเดินไปด้วยกันในทุกๆวัน และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้านกฮูกน้อยชื่อดวง ในป่าใหญ่ที่มีต้นไม้สูงเด็กหญิง ชื่อมีมี่เดินทางไปสำรวจสิ่งแปลกใหม่ ด้วยความสดใสใจกล้า เธอสังเกตเห็นนกฮูกน้อย ชื่อดวงนอนอยู่บนกิ่งไม้สูงเฮ นกฮูกตัวน้อยทำไมถึงเหงาอยู่ที่นี่ ดวงนกฮูกน้อยมองมีมี่ด้วยตากลมโต ฉันเหงาเพราะไม่มีเพื่อนเล่นเลย มีมี่ตอบกลับด้วยรอยยิ้มถ้าอย่างนั้น มาเล่นกันเถอะ ทั้งสองเริ่มเล่นสนุกกันในป่าใหญ่ ในขณะที่เล่นสนุกดวงนกฮูกน้อย ถามมีมี่เธอสนใจฟังเรื่องราวของฉันไหม มีมี่พยักหน้าอย่างตื่นเต้นแน่นอนฉันชอบฟังเรื่องราว พร้อมแล้วทั้งสองนั่งลงบนหญ้า ดวงเริ่มเล่าเรื่องการผจญภัยในป่าใหญ่ว่าเคยช่วยสัตว์เล็กๆที่ติดอยู่ในพงหญ้า มีมี่ฟังแล้วรู้สึกประทับใจว้าว เธอคือฮีโร่ของป่านี้เลยนะ ดวงยิ้มอย่างมีความสุข ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะออกไปช่วยสัตว์อื่นๆด้วยกันในวันถัดไป มีมี่พูดว่าเราจะเป็นทีมที่ดีที่สุดเลย ดวงตาเป็นประกาย ใช่ เพื่อนร่วมทางจะทำให้สนุกมากขึ้น เมื่อเช้าวันใหม่มาเยือน พวกเขาออกเดินทางไปช่วยนกตัวเล็กที่ติดอยู่ในพุ่มไม้ มีมี่พูดว่าไปกันเถอะ ดวงบินนำทางด้วยความกระตือรือร้น เมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่นมีมี่ตัดสินใจจะช่วยนกตัวนั้น ฉันจะใช้มือช่วยดึงมันออกมาดวงมองอย่างห่วงใย พร้อมที่จะช่วยถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ในที่สุดมีมี่ก็สามารถช่วยนกออกมาได้นกตัวนั้นบินไปพร้อมร้องเพลงอย่างมีความสุข ดวงและมีมี่ดีใจสุดๆ เราทำได้แล้ว ดวงพูดอย่างตื่นเต้น หลังจากวันนั้นทั้งสองเริ่มช่วยสัตว์อื่นๆในป่าพร้อมกับสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น มีมี่รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้นเมื่อได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ คืนหนึ่งเมื่อดวงนั่งอยู่ข้างมีมี่ มีมี่พูดว่าการมีเพื่อนอย่างเธอทำให้ฉันอบอุ่นใจ ดวงตอบ และการช่วยเหลือกันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นเพื่อนที่ดี แล้วทั้งสองก็รู้ว่ามิตรภาพเกิดจากการแบ่งปันความสุขและช่วยเหลือกันเสมอ ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น ก่อนที่จะหลับตาลงในคืนที่สวยงาม และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพเกิดจากการแบ่งปันและช่วยเหลือกัน
นิทานเรื่องการผจญภัยในดินแดนแห่งสีสัน กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กชายชื่อเบนที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ เขาฝันอยากจะสำรวจโลกที่กว้างใหญ่ วันหนึ่งเขาได้พบกับแผนที่ลับ ซึ่งนำเขาไปยังดินแดนแห่งสีสันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเบนเดินทางไปถึงดินแดนแห่งสีสัน เขาได้พบกับสัตว์ประหลาดที่มีขนหลากสีสัน สัตว์นั้นชื่อว่าเจมส์ ซึ่งเป็นมิตรและหลงใหลในความแตกต่างของสี เบนและเจมส์ได้เดินทางไปด้วยกัน เพื่อสำรวจความสวยงามในดินแดนนี้ ทั้งคู่พบกับดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามและต้นไม้ที่พูดได้ ซึ่งทำให้เบนรู้สึกตื่นเต้นมาก ในระหว่างการเดินทางพวกเขาได้ยินเสียงร้องของสัตว์ตัวเล็กที่ต้องการความช่วยเหลือ เบนไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือมันแม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่ามันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น เมื่อช่วยสัตว์ตัวเล็กแล้ว มันได้ชี้ให้เบนเห็นทางไปยังน้ำตกที่สวยงาม น้ำตกนั้นมีความเป็นเอกลักษณ์ เพราะเมื่อน้ำตกไหลลงจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ทำให้เบนรู้สึกทึ่งมาก เบนได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในดินแดนนี้แตกต่างกัน แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสวยงาม เขาและเจมส์ตั้งใจที่จะช่วยให้สัตว์ทุกตัวมีความสุขและรู้จักกันมากขึ้น พวกเขาได้จัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองความแตกต่าง โดยที่สัตว์แต่ละตัวนำอาหารและความสามารถพิเศษมาร่วมงาน ทำให้ทุกคนสนุกสนานและรู้จักกันมากขึ้น งานเลี้ยงกลายเป็นความทรงจำที่น่าจดจำ เบนรู้ว่าโลกยังมีสิ่งที่สวยงามรอการค้นพบ และเขาตั้งใจจะกลับมาที่ดินแดนแห่งสีสันอีกครั้ง เมื่อกลับถึงบ้านเบนตัดสินใจแบ่งปันประสบการณ์และความสวยงามที่ได้พบกับเพื่อนๆ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเปิดใจและมองเห็นความแตกต่างเป็นสิ่งที่มีค่า สุดท้ายเบนได้เรียนรู้ว่าการมีเพื่อนที่แตกต่างกันทำให้ชีวิตมีสีสันและสนุกสนานมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับทุกคนในหมู่บ้าน และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความแตกต่างทำให้โลกของเราสวยงาม